ไปค่ะ เอ้ย ดอกนี้สวย อีกทีไหม ไม่อีกทีเหรอ เฮ้ย 43,000 นะเพื่อนๆ เหมยลี่ เหมยลี่มาแล้วแม่
วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องเหมยลี่มาแล้วแม่ เหมือนเดิมนะคะ พี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ เพื่อติดตามชมสาระดีๆจากเหมยลี่จ้า เหมือนเดิมค่ะ วันนี้กับค่าย PG นะคะ มาในเกม Cruise Royale นะคะ มา ดูกันค่ะ
Welcome aboard the Cruise Royale.
วันนี้นะคะ เหมยลี่ขอเล่น bet แบบ 500 1,000 นะคะ แต่สตาร์ทกันที่ 250 นะคะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้เขาจะจ่ายให้เราสักเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ อ่ะ มีทุนมา 53,000 ค่ะ ก็ล้างหน้าเกมด้วย bet 500 ไปเลย เอ้ย ไม่แนะนำให้ทำตามนะคะพี่ๆ คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นจ้า เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ เฮ้ย เขาไม่ไหลให้เราเลยนะเพื่อนๆ โอ้โห ไม่ลงนะคะ พี่วายมาแล้วค่ะ อ่ะ มาจ้ะ มา เฮ้ย วายมา2ตัว โอ้โห ไม่ลงนะ เฮ้ย กัปตันเรามา แต่ไม่ลงนะคะพี่ๆ เอาดิ กัปตันมาแต่ไม่ลงให้เรานะ ได้ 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 นี่ ไป มา ขอซอฟต์ๆก่อนนะคะเพื่อนๆ 30 หมุนแล้วเดี๋ยวเรากระโดดเบ็ดกันค่ะ เทอร์โบไปจ้า มาดูกันนะคะ ว่าวันนี้พี่วายกัปตันสาวนะคะ เอ้ย วายทองกัปตันสาวของเรานะคะ จะจ่ายให้เราสักเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ มาค่ะ กัปตันเราไม่ออกนะ ขออนุญาตปรับเบ็ดลงนะคะพี่ๆ ไปค่ะ ไปค่ะ เอ้ย วายมาแล้วนะ ลงมาจ้ะ อ่ะ ไม่จ่ายนะ เอาดีลงมาแต่ไม่จ่ายนะเพื่อนๆ เหลือจะเชื่อนะคะ เฮ้ย สงสัยเดี๋ยวเราต้องซื้อฟรีเกมกันก่อนแล้วมั้ง เพื่อหักล้างกันหน่อยนะคะพี่ๆ เอาดิ อ่ะ เพิ่งลงนะคะ แต่ก็ไม่จ่ายนะคะ ไม่จ่ายจริงๆนะเพื่อนๆ เอาไงดี ขอซื้อฟรีเกมล้างหน้าเกมกันก่อน 50 บาทพอจ้ะ อ่ะล้างหน้าเกมกันก่อนนะคะ ไปดูค่ะว่าเขาจะจ่ายสักเท่าไหร่สำหรับการล้างหน้าเกมของเรา ไปจ้าโอ้โห มาค่ะ ปล่อยให้เขาไหลไปก่อนนะคะเราไม่ได้หวังในฟรีเกมนะพี่ๆ เพื่อให้ล้างหน้าเกมกันจ้า คูณ2มา ลงมา 5 บาทปะโท เอาไปค่ะ โอ้ห่วงยางไม่ออกนะเพื่อนๆ เอ้ย และอีก4หมุนค่ะมาดูยอดรวมกันนะพี่ๆ กัปตันสาวเรามา2แล้วนะคะ เฮ้อ เอาสิ เอาไป ให้เขาหน่อยให้เขาหน่อยเหลืออีก3หมุนนะจ๊ะ ไปกันนะคะ เหลืออีก2หมุนเท่านั้นค่ะ ไม่ออกแล้วนะไม่ออกนะ เอาไปดิ เอาไปดิ อ่ะไปค่ะคราวนี้ เราขอล้างหน้าเกมกันยาวๆไปเลยนะคะพี่ๆไปค่ะเบ็ดละ430หมุนไป กลับกันนะคะ ออโบขอโทษค่ะ auto แล้วก็เทอร์โบค่ะพี่ๆ เฮ้ย ลงไหมเขาลงมาแล้วค่ะแต่จ่ายหรือเปล่า โอ้โหเหลือจะเชื่อไม่จ่ายนะเพื่อนๆ ไปค่ะ ลงมา กัปตันสาวนะคะ ไม่จ่ายอีกแล้ว วันนี้เขาหนึบนะคะเขาเหนียวหนึบจริงๆ เฮ้ย มาค่ะ มาให้สักแป๊กสองแป๊กแล้วก็ไปนะจ๊ะ ขออนุญาตปรับเบ็ดลงค่ะเพื่อนๆ ซอฟๆไปก่อนเดี๋ยวค่อยกระโดดกันนะคะพี่ๆ จ้า มันเหงาจริงอะไรจริงนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะ เฮ้ยโอเคไม่กินไม่เป็นไรนะคะ แต่เดี๋ยวตอนที่เรา กระโดด bet นี่คือต้องจ่ายแล้วนะ โอเคมา เอากระโดด bet กันหน่อยค่ะ เอา bet ละพันไปก่อน50หมุน เทอร์โบไปค่ะ ไม่ออกนะพี่ๆ เหลือจะเชื่อนะคะ อ่ะไปค่ะ10หมุนค่ะ อ๋อเบ็ดละ500ก่อนนะอ่ะ ไป10หมุน อ่ะ ไหลมาไหมอ่ะไหลมาหน่อย Scatter อีกหนึ่งตัวนะคะ เอ้ยลุ้นหน่อยลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย เอ้ยมาวะ เฮ้ย มาวะแต่ว่าจะจ่ายหรือเปล่านะคะพี่ๆนั่นนะสิอ่ะไปลุ้นกันค่ะ เอ้ย อ่ะไปจ้ะ เอามาค่ะ กัปตันสาวนะคะมาค่ะ อุ้ยขอ A อีกหนึ่งแถวสวยนั่นแหละจ้า ไปค่ะไปกันก่อนนะคะสะสมไปก่อนจ้า 8,300 นะคะเพื่อนๆเอามาดูกันนะคะ ว่าเขาจะจ่ายเราทั้งหมดเท่าไหร่ กระโดดเบ็ดสักหน่อยนะคะเมื่อสักครู่ คิวมาสวย อ่ะมาจ้ามาอีกตัวหนึ่งนะคะ กัปตันสาวของเรานะคะเพื่อนๆเอ้ยเอาไป ไปจ้าเหลืออีก4หมุนนะคะพี่ๆ ไปค่ะเอ้ยดอกนี้สวย อีกทีไหมไม่อีกทีเหรอเฮ้ย 43,000 นะเพื่อนๆ เอาดิรางวัลไม่กะแล้วนะ 43,000 นะ เฮ้ยไปจ้า ได้ฟรีอีกหนึ่งเอาไปดิ ฟรีอีกหนึ่งนะคะโอ้โห แต่ครึ่งแสนนะเพื่อนๆ เฮ้ย มา ขอหน่อย ขอหน่อยนะคะ เอามาดิ2หมุนนะเพื่อนๆ โอ้โห แต่ไม่เป็นไรนะคะก็สุดยอดกันไปเลยนะจ๊ะ 68,000 นะคะจุกๆกันไปเหมือนกันค่ะ อ่ะ ไปจ้า โอ้โห เดี๋ยวขอตบท้ายหน่อยนะคะพี่ๆ ขอตบท้ายด้วยเบลละ 2,000 หน่อยนะ อ่ะไป10หมุนจ้ะ ไหลมาให้อีกนะคะพี่ๆเอาดิเอาไหลมาค่ะ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ขอ scatter อีกตัวเดียวได้ไหม อีกตัวเดียวเนี่ย ไม่ออกนะเพื่อนๆอ่ะไม่เป็นไรค่ะ ขอวายลงมาจ่ายหน่อยนะคะ เอ้ยหัวใจจะวายนะ scatter ไม่ลงนะเพื่อนๆ อ่ะขออีกหนึ่งตัว เอ้ยเอ้ยโอ้โหไม่ลง อ่ะ ขออีกหน่อยเถอะ อีกหน่อยเถอะ เฮ้ยไม่ลงนะ อ่ะสาววายเขาจะไปแล้วนะ กับตันสาวเราจะไปแล้ว โอ้ยเพื่อนๆจ๋า อ่ะมาลงให้อีกสักที อ่ะ มาค่ะโอเคนะคะพี่ๆสำหรับเกมนี้ไปหาเล่นกันได้นะจ๊ะของค่าย PG เหมือนเดิมโอ้โหหัวใจแทบวายนะคะเราลุ้นกันนะคะว่ามันเกือบแตกแสนหรือเปล่านะคะเอ้ยแต่มันก็เกือบอยู่นะครึ่งแสนกันไปเลยอย่าลืมนะคะพี่ๆคนไหนสนใจอยากให้เหมยลี่เล่นเกมไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะจ๊ะเหมยลี่จะเล่นในสูตรของเหมยลี่ให้ดูนะคะก็ลองไปทำตามกันดูนะคะเพื่อนๆสำหรับสูตรเหมยลี่นะคะแต่ไม่แนะนำนะจ๊ะสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจ้าในแต่ละวันนะคะคลิปของเหมยลี่จะมีการอัปเดตวันละ3เวลานะคะเช้าบ่ายแล้วก็เย็นนะคะเพื่อไม่ให้พลาดต้องกดติดตามเท่านั้นค่ะเดี๋ยววันนี้เหมยลี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะและพบกันใหม่สำหรับ EP หน้าสวัสดีค่ะ